大人になると
雪と氷の芸術氷瀑ツアー。
時の流れが早い。行ってみる？
でも寒い。
寒いのがいいんじゃ。でも青森の冬は少しだけ時を止めてくれた。ごじゅっさいからの旅に大人の休日クラブ JR 東日本。
โอโทนะโนคิวจิซึคุราบุ คลับวันหยุดสำหรับผู้ใหญ่ บริการสำหรับสมาชิก Holiday Club ของ JR East นำเสนอคำแนะนำพิเศษด้านการท่องเที่ยว และไลฟ์สไตล์สำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คลับวันหยุดสำหรับผู้ใหญ่ มอบสิทธิประโยชน์ และบริการมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้น เพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆ ที่มีเพียงผู้ใหญ่เท่านั้นที่สามารถทำได้ โฆษณาชุดนี้นำแสดงโดยนักแสดงยูทากะ ทาเคโนอุจิในบทบาทหลัก และมีสโลแกนว่าผู้ใหญ่ทุกคนล้วนอยู่บนเส้นทางแห่งการเดินทาง โดยส่งเสริมให้นักเดินทางวัยผู้ใหญ่ค้นหาความสุขส่วนตัวผ่านการเดินทางที่ยืดหยุ่น สถานที่ในโฆษณาชุดนี้คือลำธารโออิราเซ จังหวัดอาโอโมริ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามติดอันดับต้นๆของญี่ปุ่น ไหลยาว สิบสี่ กิโลเมตร จากทะเลสาบโทวาดะล้อมรอบด้วยป่าไม้เขียวชอุ่มน้ำตก และโขดหินที่ปกคลุมด้วยมอส และเส้นทางเดินป่าเลียบลำธารที่ได้รับความนิยมมาก หุบเขาโออิราเซ ปกคลุมไปด้วยป่าธรรมชาติที่หนาทึบ การไหลของน้ำได้รับการควบคุมตามธรรมชาติโดยทะเลสาบมานานแล้ว และความลาดชันเพียงเล็กน้อยทำให้มอสและพุ่มไม้เติบโตบนหินเล็กๆ และต้นไม้ที่ล้มลง สร้างภูมิทัศน์ที่สวยงามและละเอียดอ่อนอย่างเป็นเอกลักษณ์ หากมีเวลาและพลังงานเหลือเฟือ มีบริการให้เช่าจักรยานไฟฟ้า และปั่นเที่ยวชมช่องเขาโออิราเซอย่างสนุกสนาน ดื่มด่ำชื่นชมความงามของธรรมชาติอย่างเต็มที่ ตั้งแต่อากาศบริสุทธิ์ในป่าผิวน้ำที่ระยิบระยับด้วย แสงแดดที่ส่องผ่านต้นไม้ลำธารที่สวยงามใบไม้ และมอสที่งดงาม 大人はみんな旅の途中 ผู้ใหญ่ทุกคนล้วนอยู่ระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว ความเป็นผู้ใหญ่คืออะไรกันนะ พอรู้ตัวอีกทีเราก็อายุมากขึ้นแล้ว คำตอบนั้นก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆ แม้จะเป็นผู้ใหญ่แล้วการเดินทางของพวกเราก็ยังคงดำเนินต่อไป ถึงแม้ความกังวลและความไม่สบายใจจะไม่มีวันหมดไป แต่เราก็ยังสนุกไปกับทิวทัศน์ที่เปลี่ยนไป และการแวะพักระหว่างทาง